ผมทำเสร็จแล้ว bro รางวัล FUT Draft แชท เปิดทีเดียววันนี้ พร้อมกันที่นี่วันนี้คลิปนี้ my G Here we go bro รางวัล FUT Draft ทุกคน แพ็คมากมายลายตา my G นี่อาจจะเป็นแพ็คที่เปลี่ยนแปลงทีมของเราไปตลอดกาล bro Here we go dude This is for you my G มาดูกันทุกคนว่าได้อะไรบ้าง ขอให้ผมได้ W player แล้วกันนะทุกคน มาลุ้นกัน my G แปดสิบสามคูณสามก่อน bro เซิร์ฟเซิร์ฟ No blue แชทแพ็คแรก oh my god อังกฤษว่ะ เฮ้ย walk out แชทไม่มีกับบูกโยซาก้า Star Boy bro Star Boy กับคิมิเนสแปดสิบสี่คูณสี่ my G แปดสิบสี่คูณสี่ทุกคนมาดูกัน No blue again bro อังกฤษอีกแล้ว bro จอห์นนี่สโตนเหรอ เอาไรแชทจอห์นนี่สโตนจะแปดสิบสี่คูณสี่ โอ้ my god แปดสิบห้าใบเดียว แปดสิบสามคูณสิบไปเลย bro แปดสิบสามคูณสิบ my G here we go bro แพ็คนี้มีลุ้นไหม No blue again bro What happened และนี่คือไม่ walk out ด้วย bro แปดสิบห้าแชทแปดสิบสามคูณสิบได้แปดสิบห้าหรือแปดสิบสี่วะแปดสิบสี่ด้วย bro Oh my god แชท Yo bro get cooked ว่ะแปดสิบสามคูณสิบมากสุดแปดสิบสี่ แปดสิบห้าคูณสี่ here we go bro Can I see double walk out blue No yeah แปดสิบห้าคูณสี่เลยนะเว้ย What ทำไม blue มันออกยากออกเย็นขนาดนี้ my G และเลวานดอฟสกี้ bro โอ้โห เอลกลาซิโกแพ็คแปดสิบห้าคูณสี่ที่ไม่มี แปดสิบห้า เลย bro โอเค โอเคแชทผมย้ายมาเป็น แปดสิบสี่คูณสิบมากดีกว่า bro แปดสิบสี่คูณสิบ my G Can I see blue อี เอ ได้โปรด แชท แล้ว blue มาแล้ว bro ฝรั่งเศส ซี บี โอเค มัมมี่เลนาร์ด bro อี เอ ได้โปรด Let's go bro Let's go ดีมาโก้เหรอ ว้าวแชท yes yes แชท W ป่ะ เฮ้ยมันเหมือน W มากเลยนะเว้ย bro เฮ้ย มี potential dude ดีมาโก้ bro โคฟอเดอร์เฮ้ย แต่ผมว่ามันมี potential นะเว้ยไอ้เชี่ย โอเค bro แล้วก็ที่เหลือแปดสี่หมดเลยเหรอแปดสิบสามคูณยี่สิบป่ะ bro แปดสามคูณยี่สิบแพ็คที่สามในชีวิตเราในรอบหนึ่งอาทิตย์ bro สองอันแรกเราไม่ได้ blue เราไม่ได้ blue เลย แพ็คนี้มาดูกัน bro Here we go One more blue โอ้โห อี เอ แพ็คมึง rate เหี้ยมาก ดอนนารุมม่า double ไหม โอเคแชท แพ็คมึง rate บัตรซบมาก อี เอ แปดสามคูณยี่สิบ ใครวะ น่าคุ้นๆวะรอยโฟ น่าคุ้นๆ โอ้โห จัดไปเจ็ดดุก ได้ละโอเค bro ผมว่าผม W เซนละ ผมโอเค bro ผมส่งกันดีกว่า That's okay bro That's okay Let's send it my G เลโตซานเชส bro welcome to the club my G Here we come แชท มาแล้วครับทุกคน Here we come dude เลโต อ่า มาดูกันครับ เอ เค เอ อี เอ Golden Boy bro ต่อไปผมมีเอ่อแปดสิบหกคูณสาม my G Here we go มาแล้วเว้ยบู เยอรมัน คิมมิช โอเคเปจอ bro หู คอสติยา bro Man Come on man What Alright chat แปดสิบเจ็ดคูณสาม my G Let's go No blue แปดเจ็ดคูณสาม No blue bro นี่ไม่ใช่การเริ่มต้นที่ดีเท่าไหร่แล้วแน่ได้คิมมิชของจริงละ เอ็มปัปเป้ไปเลยปะล่ะถ้าแน่จริงอ่ะ Bruno Fernandes bro Alright bro Let's move on chat Let's freaking move on bro No dope <laughs> โอเค bro ต่อไปแพ็กการันตี my G นับสี่นับห้าให้ตามสบาย โคพาเมอร์อยู่ในนี้แน่นอน bro โคพาเมอร์ where are you Let's get it my G โปรตุเกส bro Jeez bro แปดสิบเก้าแชท คุก so cook bro ตั้งแต่ week แรกเขายังหยีกันอยู่เลยอ่ะไอ้เหี้ย Another one my G Blue อีกแล้ว bro Oh my god Oh my god Oh my god <laughs> Oh what am I seeing bro What am I seeing my G แปดสี่คูณเจ็ดแชท Blue แชท โอเค right ten bro right ten right ten ขอบคุณ follow ครับกิสลี่ right ten bro หน้าคุ้นคุ้น bro ใครวะ หัวทาส bro ใครวะ